สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกู่ช้างที่ลำพูนกันนะครับ เป็นโบราณสถานสำคัญ แล้วก็เอ่อศักดิ์สิทธิ์มากๆของเมืองเลย
ใช่ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองลำพูนเลย หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้าง
ครับ ในบริเวณนั้นจริง ๆ มีสถูปโบราณอยู่สององค์นะคำว่ากู่ก็คือสถูปหรือเจดีย์นั่นแหละครับ ที่สร้างไว้เก็บสิ่งสำคัญ องค์ใหญ่ ๆ หน่อยก็คือกู่ช้าง
แล้วก็จะมีองค์เล็กใกล้ๆกัน อันนั้นคือกู่ม้าค่ะ
วันนี้เราจะลองมาสำรวจเรื่องราวกันดูนะครับ จากข้อมูลที่เราได้ศึกษามา ทั้งที่มาตำนานแล้วก็ความเชื่อต่างๆ ที่เอ่อเกี่ยวข้องกับกู่ช้างโดยตรงเลย
อืม เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่มันผสมผสานกันนะคะ ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของหริภุญชัยจริง ๆ แล้วก็มีตำนานเก่าแก่เข้ามาเกี่ยวด้วย โดยเฉพาะเรื่องช้างคู่บารมี
แล้วก็ความเชื่อที่ยังอยู่ถึงทุกวันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันยังสืบทอดมาจนปัจจุบันเลย แสดงให้เห็นว่าเรื่องเล่าพวกเนี้ยมันเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันได้จริง ๆ นะคะ
หรือบางทีก็เรียกว่าปู่คำงาเขียว
ใช่ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นช้างพลายตัวใหญ่สีดำ งาเนี่ยจะออกสีเขียวๆหน่อย แล้วก็เอ่อว่ากันว่ามีฤทธิ์เดชมากด้วย
เดิมทีไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ เห็นว่าอยู่ที่ดอยอ่างสรง
อืม ใช่ค่ะ ตำนานบอกว่าอย่างนั้น บทบาทของช้างอู้คำงาเขียวนี่สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะตอนออกศึกสงคราม
มีฤทธิ์เดชยังไงบ้างครับ
ก็มีความเชื่อว่าถ้าใช้งาเนี่ยชี้ไปทางศัตรูข้าศึกจะแบบว่าอ่อนกำลังลงไปเลย
โห ขนาดนั้นเลย
หรือถ้าหันหน้าไปทางเมืองไหน เมืองนั้นอาจจะเจอภัยพิบัติได้เลยค่ะ ก็ทำให้น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าทำไมตำนานถึงเน้นเรื่องฤทธิเดชด้านการทหารขนาดนี้
อาจจะสะท้อนเรื่องเออความสำคัญของการป้องกันบ้านเมืองในยุคนั้นหรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้ค่ะ อาจจะสะท้อนความกังวลความมั่นคงในยุคนั้น
ครับผม แล้วจากช้างคู่บารมีที่ยิ่งใหญ่เนี่ยกลายมาเป็นสถูปกู่ช้างได้ยังไงครับ
ข้อมูลบอกว่า พอสิ้นรัชสมัยพระนางจามเทวีไปแล้ว ก็มาถึงยุคพระราชโอรสทั้งสองพระองค์ คือพระเจ้ามหันตยศกับพระเจ้าอนันตยศค่ะ
ครับ
ช้างอู้คำงาเขียวเนี่ยก็ล้มหรือก็คือตายลงอะค่ะ ในวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า
โอ้วันที่ เก้า เดือน เก้า
ใช่ค่ะ ตอนแรกเลยเนี่ย พระโอรสทั้งสองก็เอ่อตั้งใจว่าจะนำร่างช้างไปลอยน้ำตามความเชื่ออะไรบางอย่างในตอนนั้น
แต่ก็เปลี่ยนใจ
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนพระทัยนำร่างช้างกลับขึ้นมาทำพิธีอย่างสมเกียรติ แล้วก็สร้างกู่ช้างขึ้นมานี่แหละค่ะ
ซึ่งก็เชื่อกันว่าข้างในบรรจุอัฐิ หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างแทนตัวช้าง เพื่อเป็นการให้เกียรติช้างสำคัญเชือกนี้
ถูกต้องค่ะ เป็นการให้เกียรติสัตว์คู่บารมี
แล้วกู่ม้าแหละครับที่อยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ กู่ม้า อันนั้นจะเล็กกว่า ก็เชื่อกันว่าเป็นที่เก็บซากม้าธงของพระเจ้ามหันตยศนะคะ ซึ่งชาวลำพูนก็ให้ความเคารพเหมือนกัน
แสดงถึงความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์คู่ใจสมัยนั้นจริงๆ
ใช่เลยค่ะ สะท้อนภาพนั้นชัดเจน
ทีนี้ข้ามมาเรื่องในยุคปัจจุบันบ้าง อันนี้น่าสนใจมาก ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด
อืม ตอนนั้นบริเวณกู่ช้างยังเป็นป่ารกอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วทางเทศบาลเมืองลำพูน เขาก็เข้าไปขุดดินตรงนั้น จะเอาไปทำถนน
แล้วเรื่องมันก็เริ่มตรงนี้แหละค่ะ มีเรื่องเล่า มีบันทึกด้วย ถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็รถแบ็คโฮ รถดัมที่เข้าไปทำงานนะคะ อยู่ๆเครื่องยนต์ก็ดับ สตาร์ทไม่ติดเลย
ฮะ ไม่รู้สาเหตุเหรอครับ
ไม่รู้สาเหตุเลยค่ะ แล้วคนงานกับชาวบ้านแถวนั้นก็ยังบอกอีกว่า ได้ยินเสียงช้างร้องดังมาก ดังลั่นเลย แล้วก็เห็นเงาดำๆทะมึนทะมึนคล้ายช้างใหญ่มาก
หูขนลุกเลยนะเนี่ย
ๆ ใช่ค่ะ น่ากลัวเหมือนกัน
พอรุ่งเช้าเรื่องก็ยิ่งชัดขึ้นไปอีก คือมีคนไปดูพบรอยเท้าช้างขนาดใหญ่มาก เขาบอกว่าเข้าถาดเลยนะ
ใหญ่มากนะคะนั่น
ครับ ประทับลึกลงไปในดินหลายรอยเลย ตรงที่ขุดดินนั่นแหละ
เหตุการณ์นี้เองค่ะที่ทำให้ความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของกู่ช้างเนี่ยถูกพูดถึงอีกครั้งในวงกว้างเลย
กลับมาเป็นที่ศรัทธาอย่างมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาพื้นที่ มีการสร้างศาลเจ้าพ่อกู่ช้างขึ้นมา กลายเป็นศูนย์รวมความศรัทธาอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เลย เหมือนกับอดีตส่งสัญญาณมาถึงปัจจุบัน
เหมือนเป็นการยืนยันความเชื่อเดิมด้วยเหตุการณ์ใหม่
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องเล่าเสริมอีกนะ เรื่องโจรนะคะ
อ๋อ เรื่องโจรขโมยเงินบริจาค
ใช่ค่ะ ว่ามีคนพยายามจะขโมยเงินบริจาค แต่พอจะหนีออกมาก็เจอเงาช้างใหญ่ยืนขวางทางไว้ จนต้องรีบหนีไปเลย
โห ไม่กล้าลองเลยแบบนี้
ก็เป็นเรื่องเล่าที่เสริมความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีกค่ะ
ครับผม ทั้งหมดนี้ทั้งตำนานโบราณทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ ก็ยิ่งเสริมให้คนศรัทธากู่ช้างมากขึ้นไปอีก
แน่นอนค่ะ ผู้คนก็เลยเดินทางมาสักการะมาขอพรกันเยอะ เชื่อว่าจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ ทั้งเรื่องชีวิต การงาน หรือขอให้สมหวังในเรื่องต่างๆ
กู่ช้างก็เลยไม่ใช่แค่โบราณสถานเก่าๆแล้ว แต่กลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชีวิต เป็นศูนย์รวมใจของชาวลำพูนจริง
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ๆสรุปแล้วกู่ช้างลำพูนนี่ก็เป็นที่ที่เอ่อเรื่องราวประวัติศาสตร์ ตำนาน และก็ความเชื่อของคนมันถักทอเข้าด้วยกันแบบแยกไม่ออกเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูก็ชี้ไปทางนั้น คือแม้ว่าความเชื่อพวกนี้จะเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น หรือเรื่องเล่าต่างๆ เนี่ย มันก็สะท้อนความผูกพันที่คนท้องถิ่นมีต่อประวัติศาสตร์ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาได้ชัดเจนมาก
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า เรื่องเล่าจากที่มันผสมผสานกัน ทั้งประวัติศาสตร์ตำนาน แล้วก็สิ่งที่เชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเนี่ย โดยเฉพาะพอมีสิ่งที่คนเชื่อว่าเป็นหลักฐาน อย่างรอยเท้าช้างโผล่มาในยุคหลังๆด้วย
ๆ อืม
มันส่งผลยังไงกับการสร้างอัตลักษณ์ หรือการยืนยันความผูกพันของชุมชนกับอดีตของเขาบ้าง ก็น่าสนใจนะครับ ลองเก็บไปคิดกันต่อได้ครับ